สิบแปด ปีแม่ไม่เลี้ยง น้อยใจขอเป็นแค่เด็กยกของในกองถ่าย บ้านเกิดหลังน้อย เปรี้ยวทัศนียา ดังได้เพราะ บิ๊กเอ็ม เล่นละคร สิบ ปี ถูกว่าไม่เหมาะสมเป็นหน้าตาของช่อง เจ็ด เป็นนักแสดงสาวคนสวยเบอร์ต้นๆของช่อง เจ็ด เลยก็ว่าได้ เพราะเธอมีผลงานให้เราได้ชมกันมาตลอดกว่า สิบเอ็ด ปี จากการเป็นนางเอกคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่ม บิ๊กเอ็ม จนเกิดเป็นที่พูดถึงเรื่องของความเหมาะสมของทั้งคู่ ที่มีความลงตัวแบบสุดๆ โดยเปรี้ยวทัศนียาได้เผยไว้ว่า ผอมลงไป สิบสอง กิโลกรัมในเวลา สี่ เดือน พูดตรงๆก็คือรู้สึกว่าตัวเองตุ้ยนุ้ยเกินไป ดูจากในกล้อง พอมาเล่นละครของพี่หนิงปณิตา ก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นภาระให้กับใคร พี่หนิงเองก็ส่งใบสั่งลดน้ำหนักมาด้วย เขาก็ไม่ได้ถึงกับกดดันอะไรมากนะคะ แต่เราเห็นความตั้งใจในการทำงานของเขา ก็เลยอยากให้หน้าละครของเขาออกมาดี แล้วมันก็ดีกับตัวเราด้วย เราก็เหมือนทำให้เขาและทำให้ตัวเองด้วย วิธีการลดน้ำหนักของเราทำอะไรบ้าง เปรี้ยวได้เผยว่าหลักๆที่เรารู้สึกว่าเราอ้วน เพราะเราชอบกินข้าว เราชอบกินของเผ็ด ซึ่งมันต้องกินคู่กับข้าว เราก็เลยชอบกินข้าว ก็ไปหาหมอ เลยมารู้ว่าตัวเองเป็นคนแพ้ข้าวขาว ก็เลยต้องหันมากินข้าวดำแทน พอมากินข้าวดำ แล้วรู้สึกว่ามันอิ่มง่ายกว่าข้าวหนึ่งถ้วย รู้สึกว่าเรากินได้แค่ครึ่งเดียว พอมาเป็นข้าวดำ แต่พอข้าวขาวเรารู้สึกว่าอยากกินตลอด เลยเปลี่ยนวิธีการกิน แล้วก็ออกกำลังกายด้วย เป็นปมในใจของเรา คือทักกันแบบอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เรื่องรูปร่าง ยุคนี้แล้วทักว่าสบายดีไหม วันนี้ทำอะไร มีความสุขไหม ดูซีรีส์เรื่องอะไร ทักกันแบบนี้มันน่าจะดีกว่า คำไหนที่รู้สึกว่าเสียใจที่สุด เขาไม่น่าพูดแบบนี้กับเราเลย เปรี้ยวได้ตอบว่าเราเซนซิทีฟ เราโดนเรื่องนี้มานานแล้ว มันสะสม อยู่ๆมีคนเดินมาทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า คำนี้เลย เราจะรู้สึกว่าอีกแล้วหรอ มันรู้สึกจุกๆ ทุกวันนี้เราผอมก็ยังมีคนทักอยู่เลยว่าอ้วนหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง มันนอยถึงขั้นอยากจะออกจากวงการ จะหางานอื่นทำแล้วเปรี้ยวตอบว่าใช่ค่ะ เราเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ เราได้รับแต่บทเครียด และใช้พลังงานในการแสดงเยอะมากๆ ในการเล่นแต่ละเรื่อง พอเราตั้งใจทำงานมากๆ เราอาจจะผิดที่ปล่อยปละละเลยตัวเองด้วย แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถแก้ไขได้ มันไม่น่าจะต้องมาโดนอะไรเยอะขนาดนี้ ก็จะมีรู้สึกอยู่ว่าหรือเราไม่เหมาะกับตรงนี้ เพราะมันต้องผอม ต้องขาว ต้องสวยอย่างเดียว ตอนนั้นคือเตรียมหางานใหม่แล้ว ก็มีนะคะ แต่ในความรู้สึกจริงๆของเรา ก็คือเรารักการแสดง แต่มันอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา ต้องบอกเลยค่ะว่า เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ทั้งเก่งและมีความสามารถมากๆ แม้อาจจะถูกกระแสต่อว่าบ้าง แต่เธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เธอคนนี้ได้เติบโตมาด้วยความพยายามจริงๆ